ลัคนาราศีมังกร ดาวพฤหัสบดีย้าย ได้เงินจากไหนคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีทุกท่านและชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เกรทเทวาครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวพฤหัสบดีครับ เลข 5 นะ จะจรมาสถิตอยู่ในเรือนการเงินแล้วของชาวลัคนามังกรนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เดือนพฤศจิกายนปีนี้ครับ จนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 2565 อยู่กัน 5 เดือนเลยนะครับ เรียกว่าเกือบครึ่งปีเลยก็ว่าได้นะครับ และดาวพฤหัสบดีครับ เป็นดาวตัวแทนของความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรือง ความร่ำรวยครับ ความสมหวังโชคดีไงครับ แต่ก็ใช่ว่าชาวลัคนามังกรจะได้ดีกันทุกคนนะครับ และการที่เราจะรู้นะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าจะรวยไหมต้องทำอย่างไรถึงจะได้เงิน ก็ต้องมาดูตอนเกิดนี่แหละครับ ว่าดาวพฤหัสบดีเราอยู่ราศีอะไรเรือนภพอะไรได้ตำแหน่งอะไร สัมพันธ์กับดาวอะไร ด้วยหรือเปล่าครับ ถึงจะบอกได้ชัดเจนครับ จึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเป็นการเปิดเผยเลยนะครับ เราจะได้รู้สักทีครับแหมเราฟังมาโอ้โหบอกจะดีจะดีทำไมเราไม่ดีนะครับ นี่แหละครับ เรามาดูเหตุผลกันว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับ ถ้าท่านใดรู้แล้วก็ไปฟังต่อได้เลย แต่เชื่อว่ามีหลาย ๆ ท่านยังไม่รู้ครับ ก็จะมีอธิบายขั้นตอนครับ การเช็คว่าดาวพฤหัสบดีของเราตอนเกิดนะครับ อยู่ในราศีอะไรภพอะไรนะครับ ได้ตำแหน่งอะไรหรือเปล่านะครับ มาดูกันได้เลยนะครับมาเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับ เบอร์ฟันธงครับ พิมพ์ไปใน Google นะครับ แล้วก็แตะหรือคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นเว็บนี้ขึ้นมา ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ที่ได้ทำเว็บนี้มาให้ด้วยนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ กรอบแดงครับ อย่าช้าครับ ใส่ไปเลยครับ วันเกิดเดือนเกิดพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ได้เลยครับ หรือแตะนะครับคำว่าค้นหาเบอร์ฟันธงหรือคลิกเลยนะครับ ก็จะได้ภาพดวงเราขึ้นมานะครับ เราก็เช็คลอลิงมังกรครับ แล้วก็ดูดวงชะตาของคุณวันเดือนปีเกิดนี้นะครับ ลัคนาสถิตราศีมังกรถูกต้องแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูเลข5ครับ หรือดาวพฤหัสบดีครับ อยู่ในภพกดุมภะหรือช่องราศีกุมนั่นเองนะครับ ก็ฟังของอาจารย์ไปเรื่อยๆจนเจอตรงนี้ครับ นี่ไงครับ เลข5ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพกดุมภะครับ ฟังความหมายตรงนี้ได้เลยนะครับ และไปประยุกต์ใช้ครับ คุณก็จะได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับแล้วถ้าฟังแล้วนะครับ ยังไม่เข้าใจหรือยังทำไม่ได้จริง ๆนะครับ ก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดที่ชัดเจนเท่านั้นนะครับ ช่วงเวลากว้างๆมันโปรแกรมใส่ไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือใต้คลิปนี้เท่านั้นครับ จะผูกดวงครับ บอกได้ว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ภพอะไร และไปฟังภพนั้นได้เลยครับ แต่ถ้าผูกดวงมาแล้วไม่ใช่ลัคนามังกรนะครับ ก็จะไปบอกลัคนาที่แท้จริงและไปฟังลัคนานั้น ก็จะแม่นยำกว่านะครับแล้วก่อนไปฟังครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ดาวจรคือดาวพฤหัสสีแดงนะครับแต่ดาวเดิมเนี่ยนะสำคัญมากครับเพราะดูแม่นๆต้องดูพื้นดวงบวกดาวจร เลข5นะครับผูกดวงมาแล้วตอนเกิดทับลัคนามังกรครับดูภพตนุครับ เงินทองก็ต้องได้จากตัวเราสิครับลงทุนไปเลยนะครับทำเองได้เลยนะครับแต่เป็นนิดเนี่ยมีมุมจะได้ไม่เยอะครับถ้าถามว่าอยากได้เยอะทำยังไงครับก็ต้องทำหลายอย่างสิครับเช่นคนอื่นเขาลงทุน100ก็ได้100แต่ของเราลงทุน100อาจจะได้50เพราะฉะนั้นเราต้องลงทุน200ลงแรงลงอะไรเยอะแยะมากคนอื่นหรือทำหลายอย่างคนอื่นเขาทำ1อย่างเขาได้100เราจะทำ5อย่างเพื่อจะได้100อะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็จะเท่ากับคนอื่นเมื่อรู้ตามนี้ก็ทำเยอะๆได้เลยนะครับขยันสู้ลุยและที่สำคัญครับอยู่ในบ้านดาวเสาร์ก็ต้องอึดถึกทนนะครับถึงจะได้มาครับแล้วก็ได้มาจากประสบการณ์ชีวิตเราเนี่ยเยอะมากๆเลยประสบการณ์จะเป็นตัวสอนเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเน้นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหาด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสนะครับมาจากเรือนสหัชชะและวินาศด้วยครับมาทับลัคนาตั้งแต่เกิดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับหรือบางครั้งก็ต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บ้างอะไรอย่างนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสผูกดวงมาแล้วอยู่ในเรือนการเงินหรือภพกดุมภะ ราศีกุมมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับโอ้อันนี้ดีใจด้วยนะครับเงินทองมีมุมมั่นคงร่ำรวยได้เลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเดิมก็อยู่นั้นจรมาก็จรมาทับดาวพฤหัสเดิมด้วยนะครับโอ้โหลุยได้เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในบ้านดาวพระราหูเนี่ยก็ต้องเน้นออนไลน์นะ แล้วก็เดินทางต่างประเทศหยิบจับทำอะไรมักได้เงินได้ทองครับแปลว่าอะไรต้องลงมือทำครับอย่าช้าอย่ารีรอครับ เพราะนั้นลุยเลยครับจังหวะนี้นะครับดวงก็ดีมีป๋าดันมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้หมดเลยนะครับมีคนจะคอยช่วยเรานะปัญญาก็ได้ครับพาร่ำรวยพระดาวพระเป็นดาวแห่งความรู้สติปัญญาต่างๆนะครับเป็นครูบาอาจารย์อะไรแบบนี้ก็จะได้ดิบได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำตอนกลางคืนจะโดดเด่นครับนะเพราะพระราหูโดดเด่นในภาคกลางคืนเลยก็ว่าได้นะครับ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสอยู่ในภพสหัชชะครับเมื่อผูกดวงมาตั้งแต่เกิดหรือราศีมีนครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะสหัชชะเนี่ย สมัยนี้ก็ต้องแปลว่าออนไลน์เลยนะเพราะฉะนั้นต้องใช้สื่อโซเชียลเยอะๆแล้วจะดีนะครับแล้วก็ต้องเดินทางสื่อสารพบปะพูดคุยอยู่ตลอดเวลาเพราะเกษตรที่ดีแปลว่าสม่ำเสมอทำเรื่องนี้เรื่อยๆแล้วจะดีนะครับแน่นอนครับก็ต้อง เดินทางอย่าเก็บตัวอย่าอยู่เงียบๆไม่ได้ครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นช่องทางสื่อสารโทรศัพท์มือถือต้องให้มันดีอยู่ตลอดเวลานะครับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ นะเพราะเราจะเป็นที่รู้จักจะมีชื่อเสียงนำมาซึ่งเงินทองทำธุรกิจทำอะไรก็ตามมีมุมจะประสบความสำเร็จนะครับได้มาจากองค์ความรู้ด้วยนะเพราะดาวพฤหัสบดีก็คือองค์ความรู้อยู่แล้วโดดเด่นเลยนะเรารู้อะไรมากเราถ่ายทอดออกไปให้หมดเราปล่อยของไปเลยช่วงนี้จะร่ำรวยครับถึงได้บอกว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นโค้ชเนี่ยยิ่งดีเลยเป็น expert เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น product specialist อะไรต่างๆนะครับจะโดดเด่น เห็นเงินเห็นทองอย่างแน่นอนครับทำไปเลยนะครับมีเวลาอีก5 เดือนครับ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีครับอยู่ในภพพันธุหรือราศีมีนนะครับตั้งแต่เกิดนะ โอ้โหอันนี้บอกเลยครับก็ต้องได้มาจาก บ้านรถที่ดินกงสีนายหน้า ติดต่อดูแลครอบครัวบุพการีญาติพี่น้องให้ดีๆครับมีมุมอะไรจะได้ดีๆจากตรงนั้นหรือบางทีเราก็ได้ดีจากเลขบ้านเลขรถอะไรนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่สำคัญดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองโอ้โหนี่ ดีมากครับเนี่ยพื้นเดิมเป็นราชาโชคได้ตำแหน่งที่ดีจรมาอยู่ในเรือนการเงินอันนี้รวยแน่นอนครับทำงานอะไรติดต่อกับผู้ชายหรือ ซื้อเลขเสี่ยงโชคอะไรติดต่อเสี่ยงกับผู้ชายนะครับจะโดดเด่นมาก ซื้อแถวบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้อัมพุอุดมเกณฑ์อีกโอ้ทั้งราชาโชคทั้งอุดมเกณฑ์บอกเลยครับ ถ้าใครเกิดมาตรงนี้นะมีรายได้หลายทางครับเลิศยินดีมากๆเลยนะครับเพราะนั้นต้องลงมือทำเลยนะครับสำเร็จแน่นอนครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีอยู่ภพปุตตะหรือราศีพฤษภครับตอนเกิดปุตตะแปลว่าเด็กครับเพราะนั้นต้องทำเกี่ยวกับเด็กๆโปรเจกต์นะลูกหลานบริวารให้ใช้ให้ทำไปเยอะๆได้เลยครับจะดีครับมีโปรเจกต์มีโครงการงานอะไรไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนครับช่วงนี้ทำแล้วจะได้เงินได้ทองครับ งานเป็นจ็อบๆเป็นระยะสั้นจะยิ่งดีครับ แถมได้อัมพุอุดมเกณฑ์อีกมั่งคั่งครับ หรือจะทำเกี่ยวกับอาหารเสื้อผ้าความงามก็ได้นะเพราะอยู่ในบ้านดาวศุกร์ครับ เราได้อะไรเราเสริมเราบอกหมดเลยนะครับนี่แหละครับที่ดูแบบแม่นๆนะครับ ต่อไปบ้างครับ ดาวพฤหัสบดีผูกดวงมาแล้วไปอยู่ในภพอริครับหรือราศีมิถุนนั่นเองนะครับอันนี้แหละครับที่บอกว่า ทำไมถึงได้ยากหรือไม่ได้เลยนะครับเพราะตอนเกิดอยู่ในเรือนอริไงครับ เพราะนั้นต้องบอกเลยว่ายากนะครับได้น้อยหรือเหนื่อยกว่าจะได้มาระวังเรื่องหนี้สินด้วยนะห้ามให้ยืมเงินเลยนะครับนะทำคุณคนไม่ขึ้นด้วยบอกอย่างนี้เลยเพราะนั้นไปทำบุญกับวัดดีกว่านะครับ ถ้าจะได้ต้องทำยังไงครับก็แน่นอนครับต้องบุกเบิกแก้ไขซิกแซกแพงแก้ปัญหาสุดๆครับตรงนี้นะบอกไว้ก่อน แล้วก็ต้องทำหลายๆอย่างนะเพราะเราไม่สามารถ ควบคุมได้ว่าอันไหนมันจะดีเพราะอยู่ในเรือนอริครับนะทำตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วจะเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพปัตตานีหรือราศีกรกฎตอนเกิดครับ โอ้โหนี่บอกเลยนะเป็นมหาอุดนะครับเยอะนะ ได้จากแฟนเพศตรงข้ามหุ้นส่วนเนี่ยจะทำอะไรอย่าทำคนเดียวหาคนมาช่วยทำหรือมีหุ้นด้วยจะยิ่งดีนะครับทำเรื่องคนอื่นไปเลย นะแล้วดาวพฤหัสเล็งลัคนาคืออะไรปัญญาความรู้ความสำเร็จสมอง ได้หมดนะครับงัดเอามาใช้ได้เลยครับจังหวะนี้นะยิ่งโควิดก็จะไปแล้วด้วยนะเราเต็มที่เลยครับเปิดประเทศแล้วนะแล้วตอนเราเนี่ยจะได้เยอะกว่าคนอื่นด้วยนะเพราะเป็นมหาอุดนี่แหละครับได้มากได้น้อยมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ พื้นดวงเราเป็นแบบนี้ครับมีเกณฑ์ได้มากครับก็ยินดีกับคนลัคนามังกรดาวพฤหัสอยู่ในเรือนปัตตานีด้วยนะครับทำให้เต็มที่รวยแน่นอนครับ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพมรณะครับ หรือราศีสิงห์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ายากเหมือนกันนะเพราะเป็นมรณะและเป็นพินทุบาทด้วยนะครับ เขาเรียกจันทร์กับชีวาเป็น8 17อาจารย์9ว่าร้อนนิรันดร์ครับก็ระวังเรื่องหนี้สินเนี่ยแหละครับเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ เรื่องคดีความอะไรต่างๆนะต้องระวังหมดเพราะนั้นทำอะไรต้องรอบคอบรัดกุมหาคนช่วยนะบอกงี้ไว้เลยนะอย่าทำอะไรคนเดียวอย่าคิดเองทำเองจนเกินไปเดี๋ยวมันจะผิดพลาด หาคนมาช่วยคิดนะจะดี ถ้าได้ก็ได้มาจากการซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมมือสองทำของเสียเป็นของดีทำเยอะทำแยะทำต่างประเทศไปเลยหาคนช่วยด้วยจะดีกว่านี้เห็นไหมนี่นะครับมันบอกไว้แล้วนะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีครับอยู่ในภพสุภะครับ หรือราศีกันนั่นเองนะครับตอนเกิดสุภะคือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยครับเพราะฉะนั้นต้องทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศแล้วจะดีเน้นไปทำบุญเยอะๆนะครับเสริมเพราะภพสุภะเป็นภพเกี่ยวกับความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองแล้วก็การทำบุญวัดนะครับเพราะฉะนั้นไปตรงนี้ ทำบุญแล้วจะขึ้นนี่แหละดีนะแต่ก็ต้องทำบ่อยๆนะเพราะได้ตำแหน่งเป็นปากด้วยแต่ก็โชคดีที่ได้อัมพุอุดมเกณฑ์มาช่วยแต่ว่าทำไปแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เจรจาพารวยเพื่ออยู่ในบ้านดาวพุธนะแปลว่าถ้าลงมือทำอันนี้ก็เป็นดวงที่ดีดวงหนึ่งครับก็จะได้เงินแน่นอนแต่ความเป็นปะนะต้องทำเยอะๆหน่อยแต่เวลาได้เนี่ยได้แบบอุดมเกณฑ์ครับคือได้ถล่มทลายเลยครับ ลุยเลยนะครับเมื่อรู้ตามนี้ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพกัมมะครับ หรือราศีตุลนั่นเองตอนเกิดนะ ก็คือได้จากการงานเป็นหลักหยิบจับทำอะไรได้เงินทำมากได้มากเป็นนายตัวเองได้เลยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนี่สวยงามมากและดูนะโยกหลัง4ด้วยนับได้เป็น4นะเขาเรียกพระราศีทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์จะร่ำรวยแล้วคณิตจรมาอยู่ในเดือนการเงินอีกอย่างเงี้ยแต่ว่ารวยมีดวงดีได้เงินนะครับ และที่สำคัญครับตรงนี้นะครับอันนี้อาจารย์ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่า ติดต่อกับผู้หญิงได้เลยนะครับฟังที่คำพูดแล้วกันนะครับขอโทษด้วยที่เขียนผิดนะครับและที่สำคัญครับงานออนไลน์เดินทางต่างประเทศงานสอนงานฝีมือครูบาอาจารย์ทำได้เลยครับ ได้มาจากการทำงานครับตรงนี้ลุยเลยครับแล้วจะดีครับ ต่อไปครับดาวพฤหัสบดีนะครับอยู่ในภพลาภะหรือราศี พิจิกนั่นเองนะครับก็บอกแล้วครับลาภะนี่ก็แปลว่ามาง่ายๆครับหาเงินเก่งได้จากการเสี่ยงโชคมีโชคมีลาภครับ เสี่ยงได้เลยนะครับจังหวะนี้จะถูกบ่อยมากเลยครับ อีก5 เดือนนี้นะหมุนเงินเก่งยิ่งขยันยิ่งรวยเลยนะเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ในบ้านดาวอังคารครับเป็นดาวแห่งความขยันครับ ซื้อที่วัดที่โรงพยาบาลโรงเรียนอะไรนี้ได้หมดเลยนะครับ และที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ครับกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันสงเฉงครับแปลว่าและอยู่ในภพลาภะนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับฝ่าฟันประยุกต์ต่อสู้แข่งขันต่อยอดรวยสมใจครับถือว่าดีเลยนะครับตรงนี้ ต่อไปครับ ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศครับหรือราศีมังกรครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ยาก ระวังมีหนี้สินก็ห้ามให้ยืมเหมือนกันนะถ้าจะได้ก็ต้องมาจากเรื่องแบบนี้ครับซ่อมแซมตกแต่งต่อเติมต่างประเทศทำหลายๆอย่างถึงจะดีทำลับๆด้วยไม่เปิดเผยนะและปัญญาความรู้จะมาซึ่งความสำเร็จเพราะเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในเรือนวินาศนะครับเห็นไหมครับนี่แหละคือข้อมูลที่อยากจะให้นะครับว่าบางคนได้มากได้น้อยหรือไม่ได้เลยเกิดจากตรงนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วก็ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับตรงนี้ แล้วเมื่อฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะครับและกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับ ดีอย่างไรครับถ้ากดกระดิ่งก็จะได้ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเนี่ยครับเพราะฉะนั้นกดติดตามได้เลยถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยที่ผมพูดนี่คือดาวจร1ดวงกับดาวเดิม1ดวงนะครับแต่ถ้าดูแม่นๆทั้งหมดเนี่ยต้องดูพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะแม่นยำมากครับจะวางแผนแก้ปัญหาบอกได้หมดว่าเรื่องอะไรเป็นยังไงได้ไม่ได้ยังไงครับและที่สำคัญถ้าอยากดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวายินดีครับดูแล้วได้อะไรบ้างตามนี้ได้เลยครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @เกรทเทวา65ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา